ก่อนชมคลิปนี้ขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราชาว Ghostland แดนผีด้วยนะครับณศูนย์ปฏิบัติธรรม ลุงชาติคนดูแลทำความสะอาดกำลังถูลานนั่งสมาธิ พลางบ่นไป เฮ้ย ไอ้พวกที่มาปฏิบัติธรรมมันคิดว่ามันจะได้บุญกันจริงหรือวะ ข้าต้องมาลำบากเหนื่อยถูพื้นให้พวกมันเนี่ย คิดแล้วมันก็กลุ้มใจจริงๆลุงชาติแกอยู่ที่นี่มานานและคนที่มาปฏิบัติธรรมจะรู้จักแกดี เพราะแกนั้นค่อนข้างจะเข้ากับใครไม่ได้ ชอบทะเลาะกับคนที่มาปฏิบัติธรรมเป็นประจำแม้แต่พระพี่เลี้ยงหรือพระอาจารย์ที่เป็นวิทยากรก็ไม่เว้น พอผู้มาปฏิบัติธรรม เริ่มนั่งสมาธิกันแกก็เริ่มป่วนบ้างแอบทำเสียงแปลกๆให้ผู้ปฏิบัติลืมตาบ้าง ก่อกวนวิทยากรบ้างขัดขวางมิให้ผู้อื่นเข้าถึงธรรม จนวันหนึ่งก็เกิดเรื่องผิดสังเกตขึ้น แกไม่มาทำงานพระพี่เลี้ยงจึงให้คนไปดูที่บ้านพักแก ปรากฏว่า ลุงชาติแกนอนตายอยู่ในบ้านพักของแกเพราะหัวใจวาย เมื่อพิธีศพคืนแรกมาถึง อยู่ๆพอพระเริ่มทำพิธีสวด หลายคนมองออกไป เห็นเปลวไฟ เป็นเส้นยาวๆพร้อมกับเสียงร้องกำลังใกล้เข้ามา เมื่อสิ่งนั้นมาถึงก็พบว่า มันคือเปรตงูที่มีใบหน้าคือตาชาติ ร่างกายเป็นงูตัวใหญ่ มีไฟลุกตลอดหัวร้องด้วยความเจ็บปวดทรมาน หลวงตาจึงบอกว่า อย่าไปสนใจ ผู้ที่ขัดขวางไม่ให้ผู้อื่นเข้าถึงธรรม ตายไปก็ต้องเป็นเปรตงูเช่นนี้ หลังจากหลวงตาพูดจบการสวดก็ดำเนินต่อไป แต่ดูเหมือนว่าอสุรกายในภพภูมิเปรต กลับยังไม่สำนึกบาปยังพยายามเข้ามาก่อกวนจนคนในพิธีขวัญหนีดีฟอ ลอดหัวเข้ามาในงานบ้าง เดินข้ามหลังคาโบสถ์บ้างขึ้นไปไต่บนหลังคาโบสถ์บ้าง แลบลิ้นถลนลูกตาใส่บ้าง จนพระต้องหยุดพิธีสวดศพ และเปลี่ยนเป็นสวดไล่ผีเปรตแทน พร้อมกับคำสาปแช่งจากชาวบ้านจนเปรตงูที่เดิม ตัวติดไฟอยู่แล้วไฟนั่นก็ยิ่งโหมแรงขึ้นแรงขึ้นจนมันส่งเสียงร้องโหยหวนเสียงแหลมลึกเข้าไปถึงกระดูก ร่วงลงจากหลังคา ลงมาดิ้นบนพื้นก่อนจะเลื้อยหนีหายไป จากนั้นหลวงตาก็สวดมนต์แผ่ส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ จนมาถึงวันเผาก็ไม่เคยมีใครได้พบเห็นเปรตงูตนนี้อีกเลย เรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการรับชมและรับฟังครับ หลังจากรับชมคลิปจบแล้วฝากเพื่อนๆทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Ghostland แดนผีด้วยนะครับ